ไพ่กำลังบอกอะไรคุณตอนนี้นะคะ ถือว่าเป็นคำเตือนจาก Evil Eye เนาะ อ่ะ เดี๋ยวสุ่มให้นะคะ They don't release, they are sending you the evil eye. Word action มีใครสักคนนะคะ ไม่ได้ตั้งใจหรอก แต่พวกเขาน่ะ ไม่รู้ว่าพวกเขากำลังส่งคำพูดหรือว่าการกระทำที่ชั่วร้ายเนี่ยมาให้คุณ โดยที่ โดยที่แบบไม่ได้ตั้งใจอ่ะ แต่มัน มันได้ส่งออกมาแล้ว คำพูด การกระทำ action อะไรอย่างเงี้ย ใครคนใดคนหนึ่งนะคะ หมอโบจะเปิดอันนี้แค่สามใบนะ รู้เขารู้เรานะคะ <laughs> Delay problem เหมือนไพ่นะคะ เตือนขึ้นมา มันเป็นช่วงของบางคนนะคะ ถ้าเป็นดาวพุธถอยหลัง ความล่าช้าของปัญหาที่คุณรอการแก้ไข หรือสิ่งที่กำลังทำอยู่มันหยุดชะงัก หรือว่ามันช้า มันเอื่อย อืม มันแค่ชะลอตัวนะคะ หยุดชะงัก หรือว่าการสื่อสารการติดต่ออะไรเงี้ย มันอาจจะล่าช้าเฉยๆนะคะ ช่วงนี้ อืม หรือว่ามาอยู่แต่ว่ามันมาช้าประมาณนี้นะ ต้องใจเย็นๆนะ อีกหนึ่งใบค่ะ ให้เราใจเย็นนะ มา อันนี้ดีมากเลยนะคะ ถือว่าเป็นคำเตือนว่าอะไรรู้ไหม เวลาที่มันมี energy แบบนี้ เราจะต้องแบบรู้ตัวไว้นะคะ ความผิดพลาดจะได้เกิดน้อยลง ดาวอังคารนะคะ นี่ดาวพุธดาวอังคารนะคะ โอ้โห ความคิดทั้งนั้นเลย การหุนหันพลันแล่นนะคะ retrograde มันดาวมันไม่ได้เดินหน้า ดังนั้นถ้ามันถอยหลังอ่ะ มันจะเป็นไปในทิศทางที่ negative นะคะ ซึ่งเขาเตือนบอกว่าความโกรธหรือว่าหุนหันพลันแล่นนะคะ มันจะทำให้ก่อศัตรูหรือว่าความรุนแรงแล้วก็ทะเลาะวิวาทกันได้นะคะ ดังนั้นช่วงเวลานี้ต้องใจเย็นๆนะคะ ต้องใจเย็นๆ หรือว่าใครมีใครเผลอนะคะ ทะเลาะกับคุณหรือว่าใช้คำพูดที่รุนแรงไปนะคะ เราเลี่ยงได้ก็เลี่ยงนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้เกิดการทะเลาะได้ นี่คือสิ่งที่เขาเตือนนะคะ ไพ่เตือนตอนนี้เลย มาดูนะคะ ใครตอนเนี้ยที่เขากำลังส่งคำพูดนะคะ หรือว่า action บางเรื่องที่ไม่ดีมาใส่คุณเนาะ มาดูหน่อยสิ ชาวธาตุไฟค่ะ ทำไมอ่ะ ธาตุไฟจะมีสิงห์ธนูเมษนะคะ เหมือนเขาแบบก็ทะเลาะกับคุณนั่นแหละ เหมือนเขาพยายามนะคะ เหมือนเขาพยายาม พยายามทะเลาะนะคะ แล้วก็สร้างความแบบลำบากใจให้คุณ สร้างความเหนื่อยนะคะ เหมือนเอาแต่ใจใส่เราอะ เออ มาดูสิ่งนี้นะคะ ในเรื่องของการที่มันดีเลย์มันจะดีขึ้นไหมเร็วๆนี้ อะไรที่ช้าๆอยู่นะคะ เย้ The Empress มาเดี๋ยวดีขึ้นค่ะ เดี๋ยวดีขึ้น ดาวศุกร์นี่ไม่นานนะคะ ไม่เกิน สามสิบ วันหรอก อืม Queen of Rose ขึ้นมา ใจเย็นๆ แล้วก็ปัญหาที่คุณเผชิญอยู่จะจัดการได้ ใช้สติปัญญาแล้วก็การแบบเป็นนักคิดนักแก้ปัญหานักวางแผนของคุณนะ เออ ช่วงเนี้ยอาจจะรู้สึกเครียดมาก กลัวมันไม่ทัน กลัวมันไม่สำเร็จ เพราะมันช้า เรารู้สึกแบบนี้นะคะ แต่มันเป็นแค่ช่วง timing ที่ดาวมันเดินถอยหลังเฉยๆ มันมาแหละ แต่มันมาช้านะคะ นี่คือสิ่งที่คุณเครียด ทีนี้มาดูหน่อยนะคะว่าต้องระวังการไป fighting มีเรื่องปะทะกับคนนะคะ มาดูซิ โดยเฉพาะอารมณ์นะคะ ก็ยังเป็นชาวธาตุไฟอยู่ เด่นชัดจะเป็นชาวราศีสิงห์ <laughs> อ่ะ ใครสักคนที่คุณบล็อกเขานั่นแหละนะคะ หงุดหงิดกันบล็อกกันนะคะ สาดอารมณ์ใส่กันเนี่ย ระวังทะเลาะกันเป็นเรื่องใหญ่ได้นะ หรือรวมไปถึงคนในบ้านนี่ต้องระวังดีๆทะเลาะกันนะคะ ช่วงนี้อารมณ์มันแบบนั่นเนาะ อ่ะ ทีนี้มาดูต่อนะคะว่าใน Evil Eye เนี้ย ภายใน สามสิบ วันนี้เนาะ เขาอยากบอกอะไรคุณ ว่าควรเตรียมตัวอะไรยังไงบ้าง ในทิศทางที่ดีเนาะ นอกจากเตือนแล้วอะ ถ้าเรารับฟังแล้วจะเกิดสิ่งใดที่ดีๆขึ้นมาบ้าง โอ้ Ace of Wands ขึ้นมาเลย ความสะดวก เขาไม่ใช่สะดวก คือความรวดเร็วนะคะ หลังจากนี้ไปไม่เกิน สามสิบ วัน ทุกอย่างมันจะราบรื่นนะคะ จะราบรื่นมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นต้องอดทนนะ อืม หรือว่ามันเป็นช่วง timing ที่แบบว่ามันช้า แต่พอมันมา มันจะหลั่งไหลมารัวๆเลยอะนะคะ อาจจะมีอะไรหลายๆอย่างที่คุณคิด เพราะว่าคุณรอสิ่งนี้ ทำอะไรไม่ได้เพราะรอสิ่งนี้ เพราะว่ามันไม่ มันไม่ มัน มัน มันไม่ขับเคลื่อนอย่างเงี้ย หลายๆอย่างในเวลาเดียวกันเนี่ย ดังนั้นต้อง ต้องจัดการ priority นะคะ ทำในสิ่งที่ตัวเอง อ่า จำเป็นแล้วก็สำคัญก่อนนะคะ The Lover คุณมีทางเลือกค่ะ คุณมีทางเลือกที่ดีเสมอ จงจำไว้เลย คุณมีทางเลือกที่ดีเสมอ แล้วก็อาจจะมีคนรักนะคะ หรือกัลยาณมิตร support คุณก็ได้นะ ขอห้าใบพอ Five of Cups นะคะ ต้องก้าวข้ามผ่านนะคะ อดีตที่เจ็บปวด แล้วก็ปวดร้าวให้ได้นะคะ ทิ้งสิ่งที่มัน toxic ไว้ข้างหลังนะคะ ชัยชนะมาสู่คุณแล้วค่ะนะคะ จากนี้ไปชัยชนะรอคอยคุณอยู่ บอกไว้เลยอดทนเอานะคะ คนที่เจอคลิปนี้ ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ เลิฟๆค่ะ